สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องดงรถนะครับ สำหรับช่องน้องใหม่นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถใหม่ๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้เร็วนะครับเผื่อเป็นรถที่เราต้องการหาพอดีและเป็นรถที่ถูกใจนะครับสำหรับช่องนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นแค่มานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใดนะครับก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆกันบ่อยๆนะครับสำหรับรถดีๆและสภาพดีนะครับ และที่แนะนำเพื่อนๆทุกครั้งนะครับก็จะบอกว่าการซื้อรถนะครับเราต้อง ไปดูรถด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ วิดีโอคอลเบื้องต้นก่อนนะครับเช็คเอกสารเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนไปดูรถ ไม่ว่าจะเป็นเล่มรถ หรือจะเป็น สีรถต่างๆนะครับเจ้าของรถยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ สภาพเบื้องต้นก่อนนะครับอาจจะวิดีโอกับคอกับเจ้าของรถนะครับโดยตรงนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะครับ ในส่วนท้ายคลิปผมก็จะมีราคารถนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเจ้าของรถโดยตรงนะครับคุยให้กันเรียบร้อยนะครับว่าจะนัดกันยังไงนะครับหรือรถอยู่จังหวัดไหนนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดรถเบื้องต้นอยู่ท้ายๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมาดูกันครับเป็น Honda City นะครับปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้ เป็นรุ่น V นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีแอร์แบ็กสองลูก มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็มีกุญแจรีโมทนะครับสองชุดนะครับมีมาให้ด้วย แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ เห็นเจ้าของรถแจ้งไว้นะครับ มาดูสภาพด้านข้างกันนะครับมาดู ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะสีสวยนะครับแล้วก็ มีความฉ่ำอยู่นะครับแล้วก็มีเครื่องให้ดูนะครับกันชัดๆนะครับ อันนี้รูปผมก็จะลงไว้ครบนะครับตามที่เจ้าของได้ ลงไว้นะครับผมก็ได้มา ทำการลงต่อนะครับจะได้มาดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับหรือจะเป็นด้านหลังนะครับด้านหน้าด้านหลังครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอดูได้นะครับแล้วก็ซูมดูว่ามันมีตำหนิไหมนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดแก๊สนะครับก็มี ฝากระโปรงขยับน็อตหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเบาะภายในนะครับตัวนี้เบาะค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เลขมาอยู่ที่ สองแสน กว่านะครับ นะครับเพื่อนๆก็มาดูภายในนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วท้ายสุดก็อย่าลืมไปดูรถตัวจริงด้วยนะครับจะได้ดูสภาพกันที่โอเคกว่านะครับว่ารถมันเป็นสภาพไหนนะครับ ไปทดลองขับกันนะครับแล้วก็ไปเทสระบบเครื่องครับเกียร์นะครับฟังเสียงรอบเครื่องยนต์นะครับว่านิ่งหรือเปล่านะครับแล้วก็ ดูระดับน้ำมันนะครับ ว่ามีไอหรือเปล่าครับที่ดึงตัววัดน้ำมันที่หน้าเครื่องนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับห้ามโอนมัดจำหรือว่าโอนก่อนที่จะไม่เห็นรถนะครับเราต้องไปที่หน้ารถก่อนนะครับในการซื้อขายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คสภาพรถอย่างที่บอกนะครับไปโอนกันหน้ารถนะครับแล้วก็จะได้คุยกันให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ